อ๋อโอเคเดี๋ยวรอให้พี่แตมาก่อนนะคะ
แล้วตอนเนี้ยทางโน้นมันหน้าร้อนเราพยายามจะไม่เป่าเลย ไม่เพราะติด
มาอยู่กี่เดือนกันเนี่ย
มาสามอาทิตย์มาเพื่อทำผมอย่างเดียว
อ๋อ
เจาะจง
เจ้าจง อันนี้สี่ก็น่าจะเพิ่ง ทำไปประมาณนี้ยังไม่เห็นชัดได้เดือนแล้วมั้งเนี่ย
เดือนหนึ่ง
อืม ได้เดือนหนึ่งแล้วตอนผมแข่งด้วย สระน้ำร้อนแล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็ย้อมเองเรื่อยๆเนาะอยู่ที่นู่นใช่ไหมคะ ไม่น่าจะเข้าร้านประจำอะนะเพราะว่างอกไว ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเป็นคนสระผมทุกวัน
สระผมทุกวันด้วยโอ้โหทำไมสระบ่อยจังอะอากาศก็เย็น
โอ้โหไม่สระอาบน้ำแล้วไม่สระผมมันเหมือนไม่ได้อาบน้ำไง
จริงเหรอ ไม่ได้ถ้ามันสระบ่อยเกินไปอะค่ะ
เหรอ อ๋อ
แล้วทีนี้เราอาบที่นู่นเราต้องอาบน้ำอุ่น แต่ถ้าทุกวันทุกวันทุกวันอะผมมันเหมือนโดนความร้อนความร้อนทำลายไอตัวความลื่นก็คือพวกคอลลาเจนกับเคราตินที่อยู่ที่มันเกาะผมอยู่เซลล์ที่มันขึ้นมาเองอะ มันจะโดนความร้อนแล้วมันตายไปทุกวันไง
แล้วเราแบบ
มันเหมือนถูกถูกเผาทุกวันทุกวัน
ไม่แล้ว
ผมแห้งมากขนาดนี้เดี๋ยวเราเชื่อมแกนงอนไปทำเคราตินเลยแล้วกันผมอยากโศกด้วยนะน่ะ เอ่อคุณพี่อยากยืดด้วยไหมคะ
ยืด
อ๋อจะยืดด้วยใช่ไหมแต่ช่วงปลายเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าแบบนี้ลองเอาผ้าเช็ดให้ดูหน่อยแล้ว
ยืด
โอ้ยดูผมดูนะคะ เนี่ยแหละถ้าเราไม่ไม่ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างประเทศถ้าเราสระแล้วโดนความร้อนบ่อยๆแล้วก็ ความร้อนน่ะถ้าเราโดนทุกวันหรือวันเว้นวันคนที่หนีบผมบ่อยๆก็จะเป็นได้เหมือนกันเป็นนี่คือเป็นยังไงคะความร้อนมันจะทำให้ผมมีความแข็งกระด้างเพราะความร้อนมันแผดเผาประจำประจำมันผิวเราแหละผิวเราถ้าโดนแดดทุกวันทุกวันก็เกิดความกร้าน
อื ม
กร้านด้วยไหมด้วยดำจะขาวๆนี่แดงดำไปเลยผมก็เช่นเดียวเชื่อมแกนนี่แหละ อ่า ใส่ไปสักสี่ฝาห้าฝาได้เลยไม่ต้องกลัวเปลืองเลยเดี๋ยวเราก็จับปลายผมเนาะ ไม่ผสมน้ำด้วยนะคะเราจะเอาเพียวๆเข้มข้นเข้มข้นมากๆจุ่มลงไปเลยค่ะ ยังไม่ราดการจุ่มปลายผมเสียปลาย การรักษาเราเน้นปลายก่อนอย่าอย่าเพิ่งราดไปเอาไว้ปลายจุ่มๆให้ชุ่มให้ช่ำไปเลย เพราะยังไงเราเช็ดผมเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าแห้งก็จริงแต่ยังไงเราเพิ่งสระเนาะมันก็จะมีความชื้นอยู่ จุ่มไปเลยเพียวๆไปเลยค่ะ แบบนี้ ผมอันนี้ที่ไม่ผสมน้ำและไม่ใส่น้ำร้อน เพราะว่าผมโดนความร้อนมาแล้วสระด้วยน้ำร้อนทุกวันน้ำอุ่นทุกวัน ผมก็เลยการแห้งแล้วแข็ง ความแข็งเกิดจากน้ำร้อนนะ สอบถามแล้วก็ดูก่อนจะลงมือทำอะไรเราจะได้ทำงานง่ายขึ้นเราจะได้วิเคราะห์ออกว่าสมควรจะทำยังไงต่อแต่ถ้าผมคนไม่ได้สระน้ำร้อนไม่ค่อยโดนน้ำร้อนใช้น้ำร้อนเลย แต่หัวนี้จริงๆแล้วผมแข็งแรงอยู่เส้นผมมันแข็งแรงอยู่เพียงแค่แข็งแห้งพอน้ำร้อน อืมทำแบบนี้เลยหมักทิ้งไว้สิบห้านาทีค่ะ กัน ยืดขั้นตอนเดียวคาโรเดียช่วยนะคะจะทำงานไวเพราะเราจะต้องต่อเคราตินสดด้วยแต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือว่าหลังจากที่เชื่อมแกนแล้วคือผมมันหวีง่ายแล้วมันลื่นแล้วมันนิ่มขึ้นเลยกลายเป็นดูผมมันแข็งแรงเลยจากเมื่อกี้คุณพี่จับแล้วรู้สึกไหม
ไม่ต้องจับเลยเอาแค่นอนก็รู้ว่าน้ำยามันทำงาน
สัมผัส แค่นอน
เออ
ตอนนอนเชื่อมแกนรู้เลยใช่ไหมเออเนี่ยเนี่ยแต่จับคือต่างเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดของเชื่อมแกนฉันเลยบอกแล้ว
ใช่
สินค้าที่ขายราคาไม่ได้แรงมากแต่คุณภาพโคตรแรงที่เรากำลังลงไปนี่คือเป็นเคราตินทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ผสมกันก็คือบำบัดกับเคราตินสดทาเฉพาะแค่ปลายก่อนเพราะถามลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่ายืดครั้งสุดท้ายมาเจ็ดเดือนที่แล้วแต่เรามองดูด้วยตาก็คือมันไม่ได้ตรงแบบมีรอยยืดเราไม่รู้ว่ายืดยังไงมาเนาะแต่เพื่อความที่เราได้มั่นใจของเราเลยโดยที่จะได้ไม่ไม่ไม่ทำแล้วมันผิดพลาด เราเอาเคราตินเคราตินนี้นะคะถ้วยนี้ทาปลายก่อนเลยเนี่ยเห็นไหมคะ จะเห็นว่าผมเป็นสีเป็นแห้งแบบเมื่อกี้เลยทาปลายก็คือแค่ไปปลายทาไปเลยแบ่งทาไปปลายให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเรามาลงยายืดถ้วยนี้ก็คือยายืด จะลงยายืดเว้นปลายนิดนึงป้องกันไว้ป้องกันการช็อตจะได้ไม่มีเคราตินที่ทาตรงปลายที่กำลังทำอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวนี้สองตัวนี้ผสมกันเนาะอ่าเพราะว่าเราก็ใช้ผสมกันไปเลยเพราะตัวนี้ไม่มีกลิ่นแต่ตัวนี้มีกลิ่นแต่ตัวนี้ลื่นตัวนี้จะเหนียวผสมกันเลยจะได้ช่วยได้ทาปลายก่อนเพื่อเพื่อทำให้ปลายเราจะได้หลีกเลี่ยงการช็อตแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงยายืดตัวนี้เราจะใช้สามตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้ผสมทุกอย่างเลยค่ะเชื่อมแกนก็คือใส่ลงไปในยายืดด้วยเชื่อมแกนใส่ลงไปในเคราตินด้วยขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ค่ะตัวนี้คือนางเอกของร้านค่ะพวกนี้เคราตินคือพระเอกค่ะเขาคู่กันค่ะพระนางค่ะ หลังจากที่ลงตรงถ้วย เคราตินเสร็จแล้วช่วงปลายๆเราก็มาลงยายืดที่โคนลงยายืดต้องลงให้ฉ่ำนะลงให้ฉ่ำให้ทั่วทุกเส้น ถ้าไม่ทั่วปลายอย่าโดนนะถ้าไม่ทั่วเดี๋ยวมันก็ตรงเป็นบางเส้นเส้นไหนไม่โดนยายืดมันก็ไม่ตรง ก็สรุปแล้วก็คือต้องลงให้ทั่ว แล้วลงปุ๊บจะเห็นได้ว่า ยายืดของเราเนี่ยมีเคราตินอยู่ด้วยผสมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาลงไปแล้วเราจะเห็นผมเลยว่าลงเมื่อกี้ลงยายืดไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอได้เวลาเราก็ไปล้างพอไปล้างก็มาลงเคราตินทับอีกหนึ่งรอบทับแล้วก็ได้เวลาก็เป่าแบบนี้แหละค่ะเป่าแบ่งแล้วก็ได ก็บางๆเหมือนหนีบยืดนะคะอย่าจับช่อหนาเกินไฟอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสองร้อย เพราะเราต้องการความตรงด้วยก็เลยสองร้อยนี่แบบนี้ก็ยังดูไม่สวยเดี๋ยวเราต้องล้างก่อนจะล้างเดี๋ยวเราจะต้องปิดงอกให้ลูกค้าก่อน ปิดงอกให้ลูกค้าเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็มาเเก็บงานของปลายๆผมอีกทีหนึ่งเพราะว่าไฟอันนี้ที่ใช้ ช่วงปลายเราจะไม่โดนไฟที่สูงเดี๋ยวเราจะไฟต่ำลงมาเดี๋ยวนี้คือเสร็จแล้วนะคะ โกกปิดงอกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ สีก็โอเคประมาณนี้ สวยแล้วค่ะสีก็โอเคเนาะ อืม
เขาพาไปโชว์เพื่อนเขา
โชว์เพื่อน
เลี้ยง เลี้ยงรุ่นวาเลนไทน์
อ๋อ สวยผมเงามาก